สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและต่างประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC, ดังฟังไทเบอร์สุขผู้สุกคนนะมีเอฟซีเนาได้ส่งเรื่องนี้มานะจากจากตอๆนะของทหารเนาะคนเก้าเจ้าเดิมผู้บามักแสเนาะนี้ฮะเ <c oughs> นาะซึ่งเราได้อ่องมาตอบคอมเมนต์นะของคนไทยหลายหลายคนเนาะเมื่อวานในคลิปอ่องมาลัวเลยเนาะแล้วกันได้ ออกมาบางคลิปเว่าเป็นภาษาเวียดนามนะค่อมีคลิปวิดีโอในการตอบคอมเมนต์นะที่เราว่าเป็นภาษาเวียดนามมาให้พวกกาวเบิ้งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกันสินเจ้าไทยแลนด์ตัวลำเงยเหล่าตัวอีเวียดนามไทยแลนด์คงตดภาษาเวียดนามที่เราว่าออกมาในน้านะถ้าเกิดว่าแปลเป็นภาษาไทยเนาะ ก็บอกว่าสวัสดีประเทศไทยนะฉันเป็นคนลาวอะ่ะฉันรักเวียดนามนะประเทศไทยบดีแล้วประเทศไทยไม่ดีะประมาณนี้แหละนะที่เราเ้าออกมาเนาะแล้วก็ได้ตอบโต้หันมีลายคลิปจูนะ้เนาะเรื่องฟุกบอลนั่นแหละที่มันไทยแพ้กับเวียดนามนั้นมีคนไทยเนาะคอมเมนต์ถามมาเ้าไหมเห็ุอย่างเ้ามาเพื่ออย่างเนาะซึ่งเราก็บอกว่าเราหันหมดคมอดทนอัดอั้นตันใจร้ายเนาะ เห็นว่าไทยแฮนด์มักแซะนะมักประสดประสันมักดูทูกนะประเทศที่เขาแพ้นะมีคนลาวหลายคนเราไปคอมเมนต์ห้ามลาวนะแต่ว่าเรากะกับเบ้าคำโมม่วนใส่คนลาวได้นะเราก็ตอบโต้ตตคนลาวคือกันแล้วกับเบ้ามีหลายคนนะที่ไปห้ามแล้วว่าให้ลบคลิปออกนะเราก็แถมเราตอบกับคนลาวว่าคีดค่าประเทศไทยแล้วว่า เรบอราตอบอคนลาวด้วยกันว่าถ้าให้หมาไทยมาเข้าเราว่าเสดยนะเรแมนเต,เตบางคาเนาะเราออกมาตอบคนลาวนำกากหันเราบอกว่าเบ้าเพื่อให้หมาถามเราว่าเสียนะเนาะคาเบ้าของเราตอบกับคนลาวด้วยกันอันนี้หันบรวมคนไทยเด้คนไทยเราก็ตอบแหงอยู่นะบางคอมเมนต์นะอันนี้หันนะมันเป็นเรื่องของสองประเทศเลนะ เรื่องของสองประเทศเลยไทยเขาก็จบไปแล้วเวียดนามเขาก็จบไปแล้วนะส่วนลาวยังบทจบคืออย่างก้อนโตเจ้าหันนะยังมาเฮดคลิปรัวๆๆๆเลยนะเจ้าอึดอั้นตันใจอย่างไรเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างกับเขาละนะเจ้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาแนวใดเนานะเจ้าจึงออกมาบอกว่าอึดอั้นตันใจลายนะไทยไปยระเทศนังให้เจ้า เจ้ามักเวียดนามเจ้าเสียเวียดนามมันก็ไ่ได้พิษนะเก็บไว้ในใจหรือว่าเสียออกไปก็ได้นะแต่คําบอกของเจ้าหันเหให้มันเกิดกระแสกันทั้งสองฝั่งนะเจ้ามักเวียดนามนะแน่นอนเยเลยแหละนะพวกทหารพวกนี้นะมันก็มักเวียดนามเยอเลยแหละมันบ่มักหลอกอันภัยฮะเพราะเขาล่างสมองคนทหารพวกนี้เบิดแล้วนะทหารพวกนี้ส่วนหลายนีจะเว้าภาษาเวียดนามได้ได้นะ เพราะเขาบอกว่าอันผู้แหละนะห้างเงาเขากับเวียดนามผู้แหละนะบ้านอ้ายเมืองนองเขเด้มันจะพ้าภาษาเวียดนามได้เพราะการสร้างสอนของคนที่เป็นทหารก็คือมีภาษาเวียดนามเข้ามานำนะอันนี้นี่นะเจา้ากูได้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างกับเขาได้ระหว่างไทยกับเวียดนามเนาะเขาแข่งกันกีฬาเขาจบกันไปแล้วนะเจา้ายังมาพั่มเพื่ออย่างก้อนคือบูจบไป ยังต้องไปคุดค้นเอาคลิปเก่าๆของเขามาเว่ามาเลื้อฟื้นอยู่นั่นนะเจ้าควรจบไปได้แล้วเจ้าว่าได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับสองประเทศนี้นะเขาคือการแข่งขันกีฬาจบแล้วเขากาแ็แยกง่ายนะคนได้กะเขากับไปสลองคนแพ้เขากับไปซ่อมโตนะเพื่อห้อมหน้า ดีหน้ามีการแข่งขันเกิดขึ้นมาไหมเขาก็จะเอาไซสหนา้าขึ้นมาให้ได้ะเขาก็สิพัฒนาตัวเองให้ขึ้นมานะให้มันดีกว่าเก้านะอันนี้นีเจ้ายัางต้องไปคุดค้นพุน่นตั้งแต่อันเขาไปเตะกับอีหยังกับฟิลิปปินพุน่นมานํามาคุดค้นเอาขึ้นมาเว้านํานะเจ้าอึดอันตันใจเจ้ามีส่วนห่วมเรื่องนี้แนวใด ญาตกิกลุ่เจ้าคนใดไปลงแค่งกับเขาอยู่นั่นมีบนะ่บางทีนะคนลาวหันที่เขาไปคอมเมนต์ใส่เจ้าบ่กให้เจ้ายุ่ธนาเขาไว่ยังให้เจ้าวันดาม,มา่าไม่ยังให้เกิดเพราะว่าอย่างเพราะว่าเจ้าเป็นข้าราชการนะข้าราชการถ้าเกิดเป็นประเทศอื่นนี่ห้วยจะจิบได้ทึกวินัยพุนบ่นะมันสร้างให้ความปั้นป้วนระบางสองประเทศ เจ้ามีความมัดอั้นตันใจคือเจ้าบ่เบิ่งซ่องเวียดนาม่นละ่ะซารแเนไปเบื้องซ่องไทยเนี่ยสาเแเน่ยงังว้าภาษาไทยอยู่นะบางคลิปฮัมักฮักประเทศเวียดนามคือไปใส่เรื่องของเขาคือไปเบื้องซ่องเขานะมักก็ให้ยู่ในใจบ่มักก็ให้อยู่ในใจเึ้กกื่อน,นซื่อบัลทหารหรือตำลุ่ประเทศลาวนี่ มันลูกน้องของเวียดนามทั้งนั้นนี่ก้มกล้าบไหวอันฮุ่มเนี่ยกับโฮจิมินห์อยู่นั่นนะ่ะอันนี้นี่เสื้อสายเวียดนามนะดาวแดงเขาเอิญนะดาวแดงนะดาวแดงจะบม่มกคนไทยนะเป็นพวกทหารตำรวนในบม่มกคนไทยเนาะลายคนที่เป็นนะอันบม่มกไทยค่นะถ้กเกเร์เวาต่างสภาพกลมเป็นจริงอนะ เวลาไทยแพ้หันกับประเทศไดกะยะ็ยาอะเพราะว่าเห็นเรายกมาตั้งแต่อยู่กับฟิลิปปินล์ละนะเขาแพ้เขาชน,นะเนาะเขาจะโทษอย่งกับเรื่องของเขาอันนี้นะเพราะว่าเป็นเรื่องระหว่างประเทศไทยกับประเทศพวกเขาประเทศเวียดนามกับฟิลิปปินนะเขาจะโทษในอย่างกระยานะส่วนเจ้าหันเจ้าบ่ได้มีส่วนห่วมนําเขาอย่างเลยนะเจ้ายู่ของเจ้านะ ถ้าเกิดว่ามมือใดที่ประเทศลาวเตะกับประเทศไทยเอออัน,นั่นเจ้าซึ่งเสนอหน้านะ่ะค่อยออกความคิดเห็นก็นได้นะหรือบอกกับเจ้าค่อยแอนเซะก,ก็ได้นะเอาให้หดมือนั่นก่อนให้ประเทศลาวหันมีเข้ามามือนั่นก่อนนะเมื่อที่จะได้เตะกับเขาหันเด้อนะเดี๋ยวคว่อเหตุคิดออกมาก็ได้นะ่ะอย่า,าวดอั้นตันใจร้ายนะเบิ่งประเทศลาวยังไม่ได้เข้าห่วมนี่อย่างน้ำเขาสักหนะัน ยังตกทั้งเดรอบแรกคนเอานะสีแหละพวกทหารพวกนี้นะทหารสั้นผู้น้อยนะคันบเซียเวียดนามน,นี่จะย่านที่เขาไล่อกอยู่แล้วนะคันเชียไทยในย่านได้ตกนะย่านได้ออกแก๊กเวียก,การอยู่นะคันเซียไทยในย่านได้ออกแก๊กทหารอยู่เงินเดือนแหงน้อยปาะนันนะเขา้าเคาะหม้อแกงอยู่นั่นนะเนาะน,นั่นแหละนะ เบิ้งบ้านเบิงบ่งเมืองเขาแน่นะ่ะคิดแน่แค่ออกระว่างเข่ากับประเทศเข่าพุ่นนะสองประเทศถ้าแยกเสียเสียให้เป็นกลางอยสุเซ่นะถ้าแยกเสียเสียให้เป็นกลางนะเ,เนนะบิ่งสภาพโลกภายนอกในเดอร์เท่าเดร์นะต่อให้เจ้าหนาจิม,มักหรือบ่มักนะเก็บไว้ในใจ